สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักทุกท่าน มาพบพ้อกับน้องเปรมคือเก่าพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมากินตำบักถั่วกับปิ้งไก่พี่น้องคือเก่า ตำบักถั่วพี่น้อง พอ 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 เทหลายๆ กินบ่เบิด ไปกินมื้อแลง ที่โรงพยาบาลคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอาเด็กน้อยคือเก่าหั่นล่ะ ผักหญ้าอยู่พี้พี่น้อง ข้าวเหนียว มาแซ่บๆ นำกันกับน้องเปรมเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งปีกไก่กับทอดหัวไก่มาเป็นหัวเลย แซ่บพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ แบบ อยากนำบ่
บ่
กลืนน้ำลายนำอยู่นะ กลืนน้ำลายนำเด้อสิบ่
ไม่บอกเราว่าแสบตา
แสบตาได้ให้
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ขออนุญาตวัดไข้วัดความดันหน่อยนะ เจ็บนะ
เอ๊ะ หมอแสบตา
แสบตา
ใช่ ใช่ แต่ทำไมอยู่ก็หลับตา หลับตื่นมาก็จะหาย
คุณหมอเพิ่นมาวัดไข้พี่น้อง
ไม่เป็นไร เดี๋ยว
แซ่บ
จะใช้งานแผลอยู่ตรงไหน
อ๋อ มีแผลเหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยว
เนี่ย
หยิบ หยิบ ชาติเดียวกันก็ได้
เอาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บ
นี่นะจ๊ะ
ปูดอง ทานข้าวด้วยกันครับ
มันแสบตาข้างหนึ่งอะ มีเครื่องอะไรไหม มีแสบเหรอ
นี่พี่น้อง ปูดอง ปูดอง
กินให้คนไข้อยากกินนะ
เดี๋ยวจะไปกินข้างนอกแล้วก็บอก เดี๋ยวนั่งกินให้ดูหน่อย
ความดันปกตินะ ไม่มีไข้นะ
แสบตา
ใช่
ถามหมอที่มันยังเขาเจ้าหรือห้อง
ทำไมถึงร้อนคะพี่
เอ๊ะ ในหมกเนี่ย ไอ้พวกเอาไปบำบัด
หอมหอมพิเศษ
แต่มันอยู่ในกรงสุ่ม หมอไก่ มาแล้วพี่น้องนะ แซ่บ
จ้า ใช่ละจ้า จ้า บ่ ใส่เหล็ก จ้า บ่ แบบใส่เหล็กแบบเขา แม่ก็เย็บ เขาก็ตัดเลี่ยงกระดูกใหม่ เข้าเฝือกบ่ได้เนาะ หมอว่าเข้าเฝือกมันบ่อยู่ มันก็เลยแตกแตก แต่ก็รองแผ่นเอา รองแผ่นเหล็กเอา จ้า อยู่กับเปรม เขาก็ตำบักถั่วอ่ะ
แซ่บไปพี่น้องเด้อ
ไอ้ก็บ่หิวดอก มันกินน้ำเกลือ มันก็บ่เจ็บ มันมีที่มันเจ็บ มัน หมอว่ากระดูกมันแทงเนื้อ มันก็เลยเจ็บแฮง มันแตกก็คือ แม่บอกว่าไม่น่าละเจ็บ เออ ว่าเจ็บแน่นอน พอผ่าแล้วมันก็บ่เจ็บ มันก็เจ็บ เป็นเจ็บแผล มันก็ตกบันได มันก็ฉีดยา โอ้ แล้วก็ห้าเบิดเลย ตี 2 ออกมา โอเค ไปเขาแต่ 7 โมงครึ่ง 7 ทุ่มครึ่ง จ้า กระดูกมันหน่อย ก็จะค่อยๆ เฮ็ด เนี่ย มันแตก มันจุก มันแตกแล้วมันจะแทงเข้าไป จ้ะ
แซ่บหลาย
ก็หาย มันสิหายไปได้หมด แม่กระดูกอันหน่อยแล้วก็โรค SLE มันก็กระดูกมันก็บางออกอันนั้นมันจ้ะ จ้ะ กระดูกบางมากจ้ะ โอ้โห เกี่ยวกับโรคเยอะ มันขึ้นเนาะ จ้ะ ไข้แต่ว่าเดียวนี่ล่ะ เดี๋ยวอันเอาน้ำเกลือเอาหยังออก น้ำเกลือสองเกลือก็ออกได้จ้ะ แล้วแต่บ่เจ็บ ถ้าบ่เจ็บก็พออยู่ บ่ได้ลุกเลย จ้า จ้า จ้า
กัดปากกัดมือเจ้าของเนาะมันเนาะ แซ่บ ดูดนิ้วพร้อม แล้วพี่น้องบ่เชื่อว่ามันแซ่บ หัวไก่ มุมบ่ได้ พอแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ